ชนมายุ 45 พระชันษา น้อมวันทา น้อมประนตบทศรี สมเด็จพระบรมราชินี สดุดียอพระยศรจนา สุธิดาคู่องค์มหากษัตริย์ ขอไตรรัตน์สุดประเสริฐเลิศรักษา นิรทุกข์สุขเกษมเปรมปรีดา ไทยทั่วหน้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางกฤติยานาคบัน หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ตรัง